สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube อีสานออนซอน โดยสาวน้ำยืนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้มาเบิง สิพามาเบิงไก่ไข่ อยากเลี้ยง <laughs> อยากเลี้ยงมาโดนแล้วจริงๆหม้องนี้ คุณสามีเพิ่นใส่อนุบาลลูกไก่ตีเพิ่นก่อนที่จะเอาไปฟาร์ม คืออนุบาลอยู่บ้านหลังจากออกจากตู้ฟักไข่ แต่สาวน้ำยืนยึดนะคะ บัดตานี้ยึดมาเลี้ยงไก่ไข่ คืออยากเลี้ยงเลี้ยงไว้เล่นๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ถ้าเขามีไข่ก็จะได้กินไข่นำ บัดตานี้ก็คิดไปคิดมาก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากได้ อยากได้ไก่ผู้ ตัวแม่นี่เอามาจากณัฐวุฒิฟาร์มนะคะ ขอแบ่งมากับน้องณัฐวุฒินะคะ ณัฐวุฒิฟาร์มสัตว์ปีก มีคลิป YouTube อยู่นะคะ ขอแบ่งกับน้องมาห้าตัว คิดไปคิดมาบัดตานี้ เอ๊ะ ถ้าเขามีไข่แล้ว อยากให้เขาฟักเป็นโตนะคะ <laughs> อยาก โอ้ยแมวมาเอิ้น อยากให้เขาฟักเป็นโต ก็เลยไปเห็นไก่พ่อพันธุ์ ไก่ไก่ไข่นี่นะคะ นั่นๆตัวนั้นนะคะ กับลุงแสงค่ะ ลุงแสงสวนติดดาว บ้านนาทงมังนะคะ สาวน้ำยืนก็เลยขอแบ่งกับลุงแสงมาตัวหนึ่ง ลุงแสงมีสองตัวมั้ง ขอแบ่งมาตัวหนึ่งนะคะ ตัวงามเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเขามีไข่นะ หาตัวนี่เนาะ ก็จะเลือกหน่วยหน่วยงามๆ เขาก็คงผสมกับพ่อพันธุ์ เลือกหน่วยงามๆเข้าตู้ฟักไข่ เพราะว่ามีตู้ฟักไข่เพิ่นใส่ฟักไข่ไก่ตีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาออกมาก็จะเลี้ยง เลี้ยงไป อ่า พอแบ่งได้ก็จะแบ่งให้ ให้ ให้พี่น้องผู้ใดที่อยากได้ อันบ่ขายนะคะ สิ สิแบ่งให้ แต่ว่าบ่ได้ให้หลาย อาจจะเวลาไปถ่ายคลิปหม้องใด เอ่อ ผู้ใดก็สิทักกันไว้ก่อน อาจสิว่ามื้อนี้สิไปถ่ายคลิปทาง อ่า ทางน้ำยืนนะ จั่งซี้เนาะ ผู้ใดอยู่บ้านนี้ ผู้ใดอยากได้ไก่ไข่บ่ จักคู่ อ่า อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนละสองตัวเป็นครอบครัวจั่งซี้เนาะ ครอบครัวละคู่จั่งซี้นะ ผู้ใดอยากได้ ถ้ามีลูกไก่เด้อพี่น้อง หรือว่ามีเขาโตใหญ่ นี่คือคิดไว้ ก็สิเอาไปฝากไปต้อนนำนะคะ หรือว่าไปถ่ายฟาร์มผู้ใด เพิ่นยังบ่ทันได้เลี้ยงไก่ไข่อยากเลี้ยง ก็บ่อยากเลี้ยงหลายน่ะนะคะ คืออยากเลี้ยงคือสาวน้ำยืนนี่เนาะ อยากเลี้ยงสองตัวสามตัว ไว้ไข่มื้อละหน่วยสองหน่วย <laughs> ในความคิด ก็ ก็ ก็สิเอาไปแบ่งปันจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าเขาจะไข่ตอนใด ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะค่ะ สาวน้ำยืนเอามาวันที่ วันที่หกมั้ง หก หกเดือนไหน หกกรกฎาคม แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ดอกค่ะ อ่า บ่เกินเดือนสองเดือนดอกค่ะ พี่น้องเขาก็จะไข่แล้ว แล้วก็มีพ่อพันธุ์แล้วนะ จะบอกให้ นี่ ไข่งามๆเด้อลูกเด้อ จะฟักออกเป็นโต แล้วก็จะเอาไปปั่นพี่น้อง ก็สิแบ่งไปกินนำนั่นล่ะเนาะ ไข่ คือห้าหน่วยนี่มื้อหนึ่งกินบ่เบิดอยู่แล้ว แบ่งไปใส่ตู้ฟักได้แน่นอนนะคะ ก็ ก็เลยพามาเบิ่งว่าอยากเลี้ยง <laughs> บ่มีที่ มีห้องน้อยๆหนึ่งนี่อยู่ อยู่เรือนหม้องเพิ่นใช้อนุบาลลูกไก่ตีเด้ แต่ว่าตอนนี้ยึดแล้วนะคะ <laughs> ยึดแล้วมาเบิ่งพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ไก่ไข่ ได้มาแบบงามเลย จักเป็นลูกผสมหรือพันธุ์ใดก็จำบ่ได้พี่น้อง สาวน้ำยืนจำบ่ได้ แต่ว่าขอบคุณลุงแสงนำนะคะ ที่แบ่งให้มาตัวหนึ่ง อ่า ขอบคุณน้องณัฐวุฒิฟาร์ม ฟาร์มนกกระทา ฟาร์มไอ้สัตว์ปีกเนาะ ซุมื้อเพิ่นมีแต่พวกไก่พวกเป็ดนี่ล่ะพี่น้องหลากหลายสายพันธุ์ พี่น้องเบิ่งคลิปได้ในช่อง YouTube นั่นล่ะนะคะ หลายคนอาจจะเห็นคลิปแล้ว ยามใดน้อสิไข่ คือสีเขาจะบ่คือไก่ไข่ทั่วๆไปนะคะ สาวน้ำยืนเห็นว่าถ้าเป็นไก่ไข่ทั่วๆไปเขาจะออกเข้มๆแบบนี้แม่นบ่คะ คือตัวผู้นี่เนาะ พันธุ์หยังก่อนล่ะฮึ <laughs> บ่เคยเลี้ยงพี่น้อง แต่ไก่ไข่ที่มาจากฟาร์มน้องณัฐวุฒินี่ น้องว่าผสมตะเภาทองหรืออิหยังนี่ล่ะนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องณัฐวุฒิมา มา มาบอกใต้คลิปนี้เด้อจ้า ว่าที่เอื้อยเอามานำนี่มันเป็นไก่ไข่พันธุ์ผสมแบบใด น้องเพิ่นว่าเขาจะกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็บ่ขี้ตกใจคือไก่ไข่ทั่วๆไป คุณสมบัติของเขานะคะ คือได้ยินเสียงดังเขาก็บ่ บ่มีปัญหาแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ แข็งแรง แข็งแรง แล้วก็เลี้ยงด้วยพวก อ่า ผักพวกหยังก็ได้ คือเขากิน เขากิน เห็นน้องณัฐวุฒิน่ะเอาแบบเป็นข้าวโพดหมัก เป็น อ่า ต้นกล้วย เป็นผักบุ้ง เป็นหยังสาวน้ำยืนก็เอาทั้งหญ้าผักบุ้ง ทั้งไอ้อิหยังก่อนล่ะคะ ตำลึง ใบตำลึงนะคะ ให้เขากิน <laughs> ก็บ่รู้ว่าเขากินได้ส่ำใด แต่สาวน้ำยืนก็เอาลงมาใส่เบิ่ง เพราะว่าหน้าบ้านใบตำลึงหลาย ผักตำนิลหลายน่ะนะคะ เอาลองเบิ่งลูกเอ้ย ไข่ให้เบิ่งแหน่เด้อ <laughs> บ่มีหยังค่ะพี่น้องค่ะ ค่ำๆกะลงมาเบิ่งกะ ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายจะนอนแล้วเนาะลูกเนาะเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะ <laughs> ปิดไฟแล้วเด้อ นางสนมทั้งห้า และรูปหล่อหนึ่ง <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนนะคะ ตอนนี้กะ ผู้ติดตามมา สองหมื่นหกพัน กว่าคนแล้วเนาะ เดินหน้าไปเรื่อยๆ มาซอยกันเป็นกำลังใจไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณหลายๆอีหลี อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ